ใครที่ยังไม่ได้ทำ Shopee Video ตอนนี้นะครับผมบอกเลยว่าพลาดแล้ว นี่คือค่าคอมของ Shopee Affiliate นะครับของผมเดือนที่แล้ว ซึ่งถ้าสังเกตดีๆเนี่ยในส่วนของ Shopee Video อ่ะค่าคอมมิชชั่น 12,000 กว่าบาทเลย แทบจะครึ่งหนึ่งเลยนะครับของค่าคอมทั้งหมด และผมจะบอกว่าคลิปวิดีโอที่ผมเอามาอัปโหลดเนี่ยคือเราสร้างรายได้จากที่อื่นมาก่อนแล้ว แล้วผมก็เอามาอัปโหลดในส่วนของ Shopee Video นะครับแล้วก็มีสัดส่วนค่าคอมเนี่ยเกือบจะ 50%เลย ใครที่ยังทำไม่เป็นนะครับเดี๋ยวเราทำตามไปพร้อมกัน ก่อนอื่นไปสมัคร Shopee Affiliate ให้เสร็จก่อน หลังจากนั้นเนี่ยให้เราไปที่ฟังก์ชัน Live and Video แล้วมุมขวาด้านบนเนี่ยให้กดอัปโหลดคลิปวิดีโอของเราได้เลยครับ กดถัดไป หลังจากนั้นให้กดเพิ่มลิงก์สินค้า ให้เราพิมพ์ชื่อสินค้าของเราแล้วกดค้นหา แล้วก็กดเพิ่มลิงก์สินค้าเข้าไปได้เลยครับ
แต่วิธีการเพิ่มสินค้าให้ง่ายที่สุดให้เราไปกดถูกใจสินค้าชิ้นนั้นมาก่อน แล้วไปที่กดถูกใจ วิธีนี้จะทำให้เราเพิ่มตะกร้าได้ง่ายมากขึ้น
เขาเพิ่มลิงก์สูงสุดได้ถึง 6 ตะกร้า แล้วเราก็กดโพสต์วิดีโอได้เลยครับ แล้วถ้ามีคนมากดสั่งซื้อเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเหมือนของผมเลย แล้วอย่าไปก๊อปคลิปดูดคลิปคนอื่นเข้ามาลงนะ เพราะว่าตอนนี้เขาแบ่งครีเอเตอร์เป็นแบบ3เลเวลแล้ว1ครีเอเตอร์ทั่วไปเนี่ยที่ชอบดูดคลิปก๊อปคลิปหรือว่าทำคลิปที่ไม่มีคุณภาพนะครับ ทาง Shopee เนี่ยเขาจะไม่แจกค่าคอมมิชชั่นให้แล้วเลเวลถัดมานะครับ Original Creator ในส่วนนี้เนี่ยจะได้ค่าคอม top up เพิ่มขึ้นอีก 1%เลย และในส่วนสุดท้ายนะครับ Golden Tick หรือว่าติ๊กทองที่ทุกคนเคยได้ยินกันนะ ส่วนเนี่ยคือส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับ พยายามให้ได้ติ๊กทองนะ เพราะว่าเราจะได้ค่าคอมพิเศษเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเนี่ย2%เลย ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ปกติเนี่ยร้านค้าเขาอาจจะให้ค่าคอมเราแค่ 10%นะ แต่ทางติ๊กทองเนี่ยเราสามารถได้ค่าคอมเพิ่มขึ้นไปถึง 15%เพราะว่าครีเอเตอร์ที่เป็นติ๊กทองเนี่ยจะได้ค่าคอมพิเศษเพิ่มขึ้นมา
ถึง 2%
แล้วอีกอย่างนะผมจะบอกว่าเราสามารถแชร์ลิงก์ตัววิดีโอของเราเนี่ยเอาไปติดหน้าเพจหน้าแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆของเราอะแล้วมันสามารถติดคุกกี้ได้ค่าคอมอีกค่าคอมครึ่งหนึ่งที่ผมแชร์ไปทางโซเชียลมีเดียเนี่ยซึ่งจริงๆมันก็เป็น trick อย่างหนึ่งของผมผมก็เอาลิงก์ของวิดีโอนี่แหละไปแชร์ในเพจด้วย แล้วผมจะบอกว่าสำหรับคนที่มีติ๊กทองอะมันจะมีแคมเปญ mission พิเศษด้วย แล้วแบบได้โบนัสทีแบบหลายพันมาก เดือนหนึ่งเนี่ยมีประมาณ 3-4 รอบเลย
แล้วใครที่อยากได้สิทธิ์ตรวจสอบติ๊กทองไวกว่าคนอื่น ผมไปขอสิทธิ์พิเศษมาให้แล้ว กดคลิกลิงก์ใต้โพสต์ด้านล่างได้เลย
อย่าพลาดโอกาสครับ รีบมาลุยกัน